ไปว่ายน้ำให้หนำใจกันเลย วันนี้ก็เลยถือโอกาสครับมากันที่สวนน้ำสำหรับน้องหมาที่ผมบอกเลยนะว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็นแห่งแรกในเอเชียอีกด้วย กิจกรรมที่นี่เยอะแยะมากมายนะ คุณผู้ชมสามารถมาอยู่ได้ทั้งวันเลยครับ
คำเตือน หากใจไม่แข็งห้ามดูรายการบ๊อกVlog เพราะคุณจะโดนตกเป็นทาสน้องๆแบบไม่รู้ตัว ถ้าไม่เชื่อลองชมรายการได้เลยครับ
สวัสดีครับผมป๊อปปี้อิงอุ่นกับรายการ บ๊อกVlog X Dog Show เห็นหน้าผมครับก็รู้ได้เลยว่ามีแต่เรื่องหมาหมามาแนะนำอย่างแน่นอนฮะแหมถ้าคุณสังเกตวันนี้ เข้าเดือนธันวาแล้วอากาศยังร้อนอยู่เลย ร้อนไม่ว่า ร้อนเงินด้วย โอ้ยนี่แหละเครียดหนักเลยครับ แต่ประเด็นสำคัญนะฮะอากาศร้อนแบบนี้เนี่ย ผมก็เลยอาสาครับพาอิงอุ่นนะ มาคลายร้อนกันหน่อย อากาศแบบนี้ก็ต้องมาแช่น้ำสบายๆ วันนี้ก็เลยถือโอกาสครับมากันที่สวนน้ำสำหรับน้องหมาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็นแห่งแรกในเอเชียอีกด้วย ตอนนี้เราอยู่กันที่ Doquabistro ครับผมนะดังนั้นนะผมจะพาน้องๆ ไปว่ายน้ำให้หนำใจกันเลย ไปเลยครับผม โอ้พอผมได้เข้ามายืนจริงๆนะพูดตรงๆเลยว่าบรรยากาศเหมือนสวนน้ำแบบจริง ๆ เหมือนของคนเลยนะ ซึ่งคุณดูสิครับว่าใหญ่มาก มีแบบสองสระด้วยกันคือสระแก้ว กับสระละบุรี อะไรอ่ะไม่ใช่ครับผมหยอกเล่นนะ คือมี 2 ขนาดนะครับ คือแบบ 30เซนติเมตรกับ 60เซนติเมตรให้บรรยากาศแบบว่ามันไม่ลึกมากเพราะอะไรน้องๆ ให้เหมือน feel แบบเดินอยู่ข้างชายหาดริมทะเลอะไรแบบนี้ และสำหรับน้องๆหมานะครับที่แบบว่าอาจจะแบบไม่เคยลงน้ำมาก่อนเลย จะได้ไม่ตื่นตระหนกด้วย ถ้าคุณดูดีๆนะนี่เห็นไหมสองสระน้องๆ สามารถมากันได้เยอะแยะเลยครับ ซึ่งค่าบริการเขาน่าสนใจมากครับ เริ่มต้นที่ 500 บาท แล้วก็ขึ้นตามน้ำหนักตัวของน้องๆนะครับ ซึ่งถือว่าไม่แพงนะเพราะอะไร เพราะเขารวมทั้งค่าการอาบน้ำของน้องแล้ว รวมถึงเป่าขนให้น้องเรียบร้อย กลับบ้านปลอดภัยสบายใจได้เลยจ้ะ ที่สำคัญผมสามารถลงไปเล่นได้ด้วยนะ ผู้ปกครองก็มาเล่นได้เช่นเดียวกันครับ มา อิงอุ่นพร้อมไหม ที่นี่ครับเขาไม่ได้มีดีแค่สวนน้ำอย่างเดียวนะ แต่ถ้าคุณมาผมบอกเลยว่ามีกิจกรรมให้ทำอีกเพียบ นี่ครับ อย่างโซนที่ผมอยู่ตรงนี้นี่ก็คือโซน Dog Agility เป็นสนามหญ้าเทียมครับ ที่มีทั้งเครื่องเล่น ฝึกทักษะ ฝึกกล้ามเนื้อ และก็การเคลื่อนไหวของน้องๆ เหมาะมากสำหรับคนที่อยู่ในเมืองครับ คือบางทีเนี่ยนะคุณเลี้ยงสุนัขไว้ในคอนโด อาจจะไม่มีพื้นที่มากพอที่จะให้น้องวิ่งได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความปลอดภัยด้วยครับ เพราะว่าเขามีครูฝึกคอยดูแลตลอดเวลาอย่างใกล้ชิด ไปอิงอุ่น เราไปลองเล่นกันดีกว่า เผื่อเล่นแล้วมีแววว่าจะได้ไปโชว์ที่งาน Dog Show ครั้งหน้า เอาให้ประกวดแล้วได้ชนะเลิศไปเลย เอาละครับหลังจากที่พาน้องทำกิจกรรมมาทั้งวันแล้วนะฮะผมบอกเลยว่าแน่นอนครับสิ่งที่ต้องทำต่อไปคืออะไรเกาะขาทำไมอ๋อตกใจสิ่งที่ต้องทำคือต้องมีอาหารให้น้องกินด้วยแน่นอนครับที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นี่คือโซน Dog Canteen ครับที่เป็นพื้นที่สำหรับน้องหมาเนาะสามารถที่จะหาอาหารให้น้องได้นะครับมีไอศครีมบริการด้วยนะครับผมซึ่งมีเมนูเยอะมากเดี๋ยวผมให้น้องๆไปเลือกเองว่าชอบอันไหนดีไหมฮะถ้าดีไปอิงอุ่นเราได้กินข้าวแล้วไปเร็วโอเมก้าเหรอนี่เอาไหมเอาไหมอุ้ยอ่ะอันนี้ของอุ่น อ่ะอุ่นไหนนี่ไหม งั้นผมขอเลือก2อันนี้เลยแล้วกันนะนี่เป็นสูตรไก่มันหวานอันนึงแล้วก็เป็นปลาแซลมอนผักรวม นี่นะฮะ โอ้โหกินสะอาดจนแม่ครัวต้องยกนิ้วให้ไม่ต้องล้างจานเลยครับบอกเลยว่าน้องๆนะทานกันอร่อยมากดังนั้นเนี่ยรับประกันได้เลยครับว่าอาหารที่นี่เขาดีแต่การจะมาทั้งทีเนี่ยมันก็ต้องมีอาหารสำหรับทาสอย่างเราด้วยถูกไหมครับนี่ครับจริงๆแล้วข้างๆจะมีโซนสำหรับว่าผู้ปกครองเนาะสามารถไปนั่งได้นะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรามากับแฟนหรือจะมาเป็นครอบครัวนะครับที่นี่เขามีร้านอาหารชื่ออาเปียว เมนูให้เลือกหลากหลายมากมีเยอะแยะเลยดังนั้นเห็นน้องกินแล้วต่อไปตาน้องๆต้องรอผมกินบ้างแล้วครับผม เนี่ยนอนรอเลยนอนรอเลยอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงนู้นมีเมนูอะไรบ้าง เอาละครับนี่ก็คือโซนที่เป็นพื้นที่ของผู้ปกครองระหว่างรอน้องทำกิจกรรมนะครับซึ่งอยู่ในร้านของอาเปียวนี่แหละนะฮะ เมนูที่ผมสั่งมาเขาบอกว่าเด็ดมากครับผมก็เป็นเห็ดเข็มทองพันเบคอนครับถัดมานี่เป็นหอยเชลล์ผัดพริกขี้หนูแล้วตบท้ายนะครับด้วยปีกไก่ทอดน้ำปลาดูซิว่ารสชาติเขาเนี่ยจะเด็ดอย่างที่ว่าไหมต้องลองฮะ โอ้ทอดกรอบนอกนุ่มในนะดูรู้เลย เมนูต่อไปหอยเชลล์ครับ หอยเชลล์ผัดพริกขี้หนูดู อร่อย ดูเหมือนเป็นเมนูธรรมดานะแต่ผมว่าด้วยความเป็นหอยเชลล์มันเลยทำให้รสชาติมันนุ่มกว่าที่เคยกินมาอร่อย มา จะกินไก่เนาะ กินไก่บางทีต้องใช้มือนะครับผมนี่ อร่อยนะ ใช้คำว่ามันไม่ใช่ไก่ทอดธรรมดามันจะมีกลิ่นของความแบบ น้ำปลานิดนึง ซึ่งมันทำให้ไก่มันกลมกล่อมมากขึ้นอันนี้ก็เหมือนกันกรอบนอกนุ่มใน ดีมาก นี่ผมสั่งมาแค่3เมนูนะ จริงๆเมนูเขามีเยอะ ผมว่าอร่อยอร่อยหมดเลย แหมวันนี้เรียกว่าสนุกกันทั้งวันเลยครับ กิจกรรมที่นี่เยอะแยะมากมายนะ คุณผู้ชมสามารถมาอยู่ได้ทั้งวันเลยครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าที่ Doquabistro แห่งนี้นะครับเรียกได้ว่าครบจบที่เดียวเลย ผมมาเที่ยวแบบนี้สบายใจครับ น้องๆก็มีความสุขด้วย ใครที่อยากจะมาเที่ยวตามแบบพวกเรานะ ก็มากันได้ครับ แล้วก็อย่าลืมดูรายการบ๊อกVlog ด้วยนะฮะ เพราะว่าคุณกดเข้าไปเลยที่ Facebook หรือ YouTube Thailand International Dog Show ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ เพราะเราจะทำการคัดไฮไลท์สนุกๆครับ ลงไปใน TikTok Dog Show _Pet Variety ฮะ สามารถ inbox มาบอกก็ได้นะครับ อยากให้เราไปที่ไหนอีก ยังไง EP นี้จัดเต็มแน่นอน และเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย เออไม่นะเฮ้ย บ่อ60เซนติเมตรครับไป อึ๊บ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ว่ายน้ำเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวขึ้นรถก็นอน ผมก็นอน ดูซิใครจะขับรถแม่สบาย